ไม่ใช่เล่นๆ วันสบายๆค่ะ ก็เดินเล่นในสวนหลังบ้าน ดอกไม้สดชื่นเชียว ยาฆ่าแมลง คุณหญิงแม่ก็ไม่อยู่ เอาคุณแม่บ้านไปด้วยอีกต่างหาก เนี่ยไม่มีอะไรให้ทานเลย แทบจะจับแมลงในสวนทานอยู่แล้วค่ะทุกคน สงสัยต้องออกไปร้านสะดวกซื้อแถวบ้านเพื่อหาอะไรทานหน่อยแล้วค่ะ หาอะไรกินสะดวกสะดวกก็ต้องเซเว่นเนี่ยแหละค่ะ เพราะเขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมง เหมือนหัวใจฉันที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา <laughs> ก็คือหิวท้องร้องก็ต้องมาหาอะไรกินในร้านสะดวกซื้อนะคะ แล้วก็คนไดเอทอย่างดิฉัน เส้นใหญ่ราดหน้าหมูนุ่มสำหรับสายคลีน แล้วก็เติมคอลลาเจนให้กับร่างกายด้วย เบคอน แล้วก็ช่วงนี้ว่าจะทำคอนเทนต์เพราะห่างหายไปจากโลกโซเชียลคือนานมากทุกคนค่ะ จะต้องได้รับเสียงตอบรับจากชาวโซเชียลบ้างแล้วเขาฮิตน้ำลำไยใช่ไหมช่วงนี้พี่ว่าเดี๋ยวพี่จะไปหาซื้อลำไยที่ตลาดมาทำน้ำลำไย เฮ้ยเธอ สงสัยฉันไม่ต้องไปตลาดแล้วค่ะ คุณค่ะ Amazing มาก ฉันมาปะกับสิ่งนี้ค่ะลำไยอีดอเป็นพวงๆเลยเธอ ดูดิ แล้วคืออยู่ในขนาดที่พอเหมาะพอดีสำหรับหนึ่งท่านพอดีเลยค่ะคุณค่ะ มีขายในร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นด้วยอะ อุ๊ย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 แอบเห็นโลโก้ของกรมด้วยค่ะ มี DIT ด้วย เป็นลำไยอีดอนะคะ ส่งตรงจากเกษตรกรภาคเหนือหวานฉ่ำได้แหละ ได้ไปทำคอนเทนต์น้ำลำไยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เอาไปสัก2ถุง เลิศ ถึงบ้านแล้วค่ะ ได้ลำไยที่จะมาทำน้ำลำไยยอดฮิตกันแล้วค่ะทุกคน นี่ที่ไปเซเว่นใช่ไหมพี่เห็นว่านี่ตรงนี้มีโลโก้ของกรมการค้าภายในก็แอบสงสัยเลยไปสืบทราบมาให้ค่ะ ว่ากรมการค้าภายในเนี่ยเขาไปเชื่อมโยงผู้ประกอบการที่เป็นห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็ร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นอีเลฟเว่นไปรับซื้อลำไยจากเกษตรกรใน 2 จังหวัดคือลำพูนแล้วก็เชียงใหม่ทั้งหมด 4 อำเภอด้วยกันนะคะนำมาบรรจุถุงแบบนี้ค่ะ ปริมาณ 350 กรัมขายในราคาแบบจับต้องได้ 35 บาทนะคะ รับซื้อทั้งหมด 65 ตันค่ะ ใครอยากจะซื้อนะคะ ไปหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ ทั่วประเทศ 13,340 สาขาค่ะ ขายตั้งแต่วันนี้จนถึงกลางกันยายนเลยนะคะ และพี่ก็ได้รังสรรค์เมนูน้ำลำไยมาเรียบร้อยแล้ว แต่ระดับดิฉันแล้ว จะมาให้ทำน้ำลำไยเหมือนคนอื่นมันก็ไม่ได้ป่ะ ซึ่งดิฉันเป็นสายแฟร์อยู่แล้ว นี่อะกินกาแฟเสมือนน้ำเปล่า ดิฉันก็เลยไปเอากาแฟ แล้วก็ผสมกับน้ำลำไย top ด้วยผลลำไยแบบนี้มันน่าทานมากค่ะคุณค่ะ มาชิมกันนะคะ ได้คอนเทนต์ละหนึ่งกลุ่มชาวโซเชียลต้องรักฉัน มีความขมของกาแฟ แล้วก็มีความหวานนิดๆของน้ำลำไย แล้วยังได้กินผลลำไยฉ่ำๆแบบนี้ด้วย แล้วถ้าใครอยากจะซื้อแบบเยอะกว่านี้จุกๆกว่านี้นะคะ ให้ไปซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าเลยอย่างแมคโครหรือว่าโลตัสก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาได้รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรใน 2 จังหวัดนะคะ นั่นก็คือเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนนั่นเองค่ะ ตอนนี้รับซื้อไปแล้วกว่า 1,000 ตัน และจะรับซื้อไปตลอดนะคะ จนถึงวันที่ 30 กันยาเลยค่ะ พี่เนี่ยก็อยากให้หลายๆคนนะคะหันมาบริโภคผลไม้ไทยเพราะว่าอร่อยและที่สำคัญได้อุดหนุนเกษตรกรไทยให้มีกำลังใจให้มีรายได้ด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ใช่แค่ลำไยนะผลไม้อื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ โดยกรมการค้าภายในก็ได้ช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกลำไยแล้วใช่ไหมผลไม้อื่นก็เช่นกันค่ะ อย่างปี 2566 นี้นะคะ
กรมการค้าภายในก็ได้เชื่อมโยงผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้า รับซื้อผลไม้ภายใต้อมก๋อยโมเดลปี 2566 เป้าหมายรับซื้อ 78,000 ตันค่ะ ตอนนี้รับซื้อไปได้แล้ว 66,300 ตันค่ะ
ถือว่าได้ช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ให้มีรายได้ และเรายังได้ทานผลไม้ที่ดีมีคุณภาพอีกด้วยค่ะ ครั้งหน้านะคะ พี่จะพาไปกินไปช็อปที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามแล้วถ้าเกิดใครมีเมนูอะไรที่เด็ดๆเกี่ยวกับผลไม้ไทยอย่าลืมแปะไว้ให้พี่ใต้คอมเมนต์นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ แจ๋วเอาลำไยไปเก็บสิ แจ๋ว ฉันเองนั่นแหละแจ๋วไม่มีใครเก็บฉันเก็บเองก็ได้